สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอังคารที่3ธันวาคมคศ2024จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้ณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันกันเวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True4U แล้วก็แอปพายทีวี มาดูคู่ที่1ในรายการกันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเหนือพยัคฆ์ก๋วยบางคอแหลมหรือเหนือเพชรเกียรติภัทรพันธ์นะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับซ้อมในค่ายมวยจ่าติ๊กอุบลปีนี้อายุ16ปีน้ำหนักไปปล่อยที่50กิโลกรัมส่วนสูง164เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว30กว่าครั้งวันนี้เจอกับทางด้านเพชรแดงวันของโอม WBK หรือสิทธิ์ครูแป๊วครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99ย่านสุทธิสารนะครับ อยู่กับเฮียตีทีเด็ด99นะครับปีนี้อายุ20ปีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่52กิโลกรัมส่วนสูง165เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว40ไฟต์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด106ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเหนือพยัคฆ์ก๋วยบางคอแหลมชั่งน้ำหนักได้ 105.9 ขาดไปจุด1นะครับส่วนทางด้านเพชรแดงวันของโอม WBK ชั่งน้ำหนักได้ 106.7 ลดไปจุด7นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรแดงวันของโอม WBK นะครับก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยขวาปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรแดงวันของโอม WBK นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็แพ้คะแนนเหนือพยัคฆ์ก๋วยบางคอแหลมเมื่อที่5พฤศจิกายน2567ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านเพชรแดงวันของโอม WBK นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเหนือพยัคฆ์ก๋วยบางคอแหลมกันบ้างนะครับสไตล์การชกเขานะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงเข่าแหลมแทงเจ็บยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเหนือพยัคฆ์ก๋วยบางคอแหลมนะครับสำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านเหนือพยัคฆ์ก๋วยบางคอแหลมน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาดูคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิงห์บุรีสสิประภายิมหรือช้างศึกอวันเชิดนะครับนักชกจากจังหวัดสิงห์บุรีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสสิประภายิมย่านลาดพร้าวนะครับปีนี้อายุ20ปีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่54กิโลกรัมส่วนสูง165เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว40กว่าไฟต์ วันนี้เจอกับทางด้านเพชรสายฟ้าปอประจันศรีหรือเพชรมณีเพชรจินดานะครับนักชกจากเมืองโคราชซ้อมที่ค่ายมวยกองทัพภาคที่3จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็อยู่กับผู้พันแก้วพงประยูนนู่นนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่55กิโลกรัมปีนี้อายุ23ปีส่วนสูง166เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว50กว่าครั้งวันนี้ชกกันในพิกัด112ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสิงห์บุรีสศิประภายิมชั่งน้ำหนักได้ 112.4 ลดไป 0.4 นะครับส่วนทางด้านเพชรสายฟ้าปอประจันศรีนะครับชั่งน้ำหนักได้ 112.3 ลดไป 0.3 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรสายฟ้าปอประจันศรีนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับวงในไล่แขนเก่งเด้งตีบุดุดันเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสายฟ้าปอประจันศรีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะน็อกเพชรรุ่งเรืองสอแสงชัยในยกที่2นะครับเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2567 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรสายฟ้าปอประจันศรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์บุรีเล็กสศิประภายิมกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยบู๊ดุดันเตะขาต่อยหมัดอาวุธหลากหลายครับแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสิงห์บุรีสศิประภายิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดก็ไปชนะน็อกธีรพัฒน์อึงอุบลในยกที่3นะครับเมื่อวันที่15พฤศจิกายน 2567 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านสิงห์บุรีสศิประภายิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านสิงห์บุรีสศิประภายิมนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านดวงสมพงษ์ MJ Fight Point มวยไทยเลเจนยิมนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวย MJ Fight Point ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับปีนี้อายุ20ปีน้ำหนักไปปล่อยที่58กิโลกรัมส่วนสูง166เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว40กว่าไฟต์วันนี้เจอกับทางด้านซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์หรือใจเด็ดสอร่มเย็นนะครับก็ เป็นมวยมาแทนนะครับศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดระยองซ้อมที่ค่ายมวยต่อสุรัตน์ที่จังหวัดระยองนะครับโดยมีอาจารย์ พี่สุรัตน์ทับทิมนรินทร์นะครับคอยดูแลการฟิตซ้อมและบำรุงดีบำรุงถึงนะครับปีนี้อายุ 17 ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ 56 กิโลกรัมส่วนสูง 178 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว 70 ไฟต์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 120 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน ดวงสมพงษ์ MJ ไฟพอยต์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 121.4 ลดไป 1.4 นะครับส่วนทางด้านซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 119.5 ขาดไป 0.5 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์นะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมถีบนำขวาคอล็อกตีขวางหน้าดันแทงครับวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวห่มตีเห็นผลครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนสลันพยัคฆ์3แผ่นดินเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านดวงสมพงษ์ MJ ไฟพอยต์มวยไทยเลเจนยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของนั่นดวงสมพงษ์นะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขาต่อยหมัดแรงแต่ทว่าเสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของด้านดวงสมพงษ์ MJ ไฟพอยต์มวยไทยเลเจนยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของด้าน ดวงสมพงษ์นะครับก็ไปชนะคะแนนทองสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2567 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านดวงสมพงษ์ MJ ไฟพอยต์มวยไทยเลเจนยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่มวยตัวใหญ่สูงยาวเข่าดีเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงวันนี้จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไป 5 ดาวผมออกไปที่ ซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์นะครับเป็นของขวัญวันนี้เลยนะครับไปดูคู่ที่ 4 กันต่อครับ มาในคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างด้านขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่หรือหนุ่มพรเทพหรือยอดมวยพลรัตน์หรือเกียรติหมอน้อยนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับปีนี้อายุ 23 ปีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 56 กิโลกรัมส่วนสูง 172 เซนติเมตรนะครับผ่านการชกมวยมา100 กว่าครั้งนะครับวันนี้เจอกับทางด้านก้าวหน้า MJ ไฟพอยต์มวยไทยเลเจนยิมหรือก้าวหน้ากอบรรลือศักดิ์หรือเพชรทุ่งอ่าวเกียรติฟูเฟื่องนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวย MJ ไฟพอยต์มวยไทยเลเจนยิมนะครับปีนี้อายุ 21 ปี น้ำหนักไปปล่อยที่ 58 กิโลกรัมส่วนสูง 168 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว 60 กว่าครั้งวันนี้ชกกันในพิกัด 115 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ชั่งน้ำหนักได้ 115.4 ลดไปจุด4นะครับส่วนทางด้านก้าวหน้า MJ Fight Point มวยไทยเลเจนยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 115 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวย นานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านก้าวหน้า MJ Fight Point เลเจนยิมนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นแล้วก็ต่อยหมัดแรงบุดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงหนักแรงทุกลูกทุกดอกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านก้าวหน้า MJ Fight Point มวยไทยเลเจนยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไป แพ้น็อกให้กับทางด้าน2หมัดพยัคฆ์คำสิงห์เมื่อวันที่3ตุลาคม2567ในยกที่2ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน ก้าวหน้า MJ Fight Point นะครับมวยไทยเลเจนยิมเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่กันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยเข่ามวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเตะขาต่อยหมัดขวางหน้าดันแทงมีศอกอันตรายวันนี้เดินให้ไวไปให้เร็วเดินให้ถึงตัวน่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้ครับนี่คือสไตล์การชกของด้านขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้น็อกกันทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับเมื่อวันที่24ตุลาคม2567ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับสำหรับมวยคู่ที่4ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่วันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่4ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ให้ไป5ดาวจัดไปให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ